โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็พบกับกระผมสุริพงษ์ SP นะวันนี้ก็มาเจอกันในตัวเกม Dream League Soccer นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกเป็นตัว mod ของ Dream League mod ของ UEFA Champions League นะครับผมโดย UEFA Champions League ปีล่าสุดนี้ก็เป็น ทีมของ Manchester City นะที่คว้าแชมป์ไปได้ในที่สุดนะครับผมก็ เขาก็เลยเอาฮาแลนด์มายืนเป็นพรีเซนเตอร์นะน่าจะเกี่ยวข้องอยู่นะครับผมว่า ทีมเขาก็แชมป์ไงครับผมโอเค แล้วก็สำหรับตัว mod นี้นะก็โหมดออนไลน์ตรงนี้ก็เล่นได้ตามปกติเลยนะครับผม ส่วนลิงก์การดาวน์โหลดนะครับผมผมจะทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับมาเราเข้าไปดูข้างในก่อน อย่างแรกเราก็มาดู full team กันก่อนดีกว่านะทุกคน ก็ต้องมี ฮาแลนด์แล้วปะแชมป์รายการนี้นะ นี่นะครับผมเออร์ลิงฮาแลนด์นะ แล้วก็จะมีโรนัลโดนะครับผม เลวานนะครับผมค่าตัวเก่าๆทั้งนั้นมาเลยนะครับผมเควินดูบอยเนย์มาร์นะครับเตียโก้คันทาร่า ลีโอเมสซี่นะครับผมเดวิดอาราบาเตียโก้ซินวาคูลิบาลีปาวาแล้วก็โอบักนะครับผม สำรองนะครับผมเมมฟิสเดปายนะ เดลิสมัตเทนนะฮะ อันผิดก็ขออภัยนะครับผมฟิลิเป้โคตินโญ่นะครับผมอังเกลดิมาเรีย เกอร์นาบี้นะครับมีรูเบนดีอาร์ต เอเดสันนะผู้รักษาประตูของ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม ริยาดมาเลสคายวอลเกอร์แล้วก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับผม แล้วก็ส่วน transfer ตรงนี้ก็เป็น ตลาดนักเตะปัจจุบันนะนี่นะครับ เลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยนะครับผม ต่อไปเราไปดู สนามกับชุดก่อนนะ สนามก็จะประมาณนี้นะครับผม เก้าอี้ก็เป็นสีฟ้าก็ ถือว่าสวยเลยนะครับ ในส่วนของตัวชุดก็จะเป็นประมาณนี้นะตกแต่งลวดลายเป็น แนว ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผม ลองแข่งกันสักนัดหนึ่งนะเราเจอ อาร์เซนอลนะโดยเราจะบุกไปเยือนนะครับผม ทีมเราก็เรียกว่าเป็นทีมแบบ นักเตะยอดเยี่ยม ยูฟ่าละกันนะครับผม มาครับเควินเดอร์บอย ขอปรับมุมกล้องดีกว่านะ มันปรับตรงไหนว่า game setting ขอปรับเป็นตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ร้อยเลยนะครับผมไป อาราบา ให้ไปที่เดอร์บอยเดอร์บอยเห็นด้านซ้ายตัดมันเนย์มา เนย์มาให้โรนัลโด โรนัลโดเปิดแล้วลูกนี้ เข้ามือประตูก่อนครับผม อาราบา เดอร์บอยแล้วลูกนี้แทง ถึงด้วยเมมฟิส ไม่ได้ครับผม ซิงกา เดอะบอย เดอะบอยตัดให้เมฟิสเดปายลูกนี้ยังไม่ถึงครับผม มาเดอะบอยอีกครั้งลูกนี้แทงเป็นโรนัลโดได้แล้วซัดลูกนี้ ยังติดเซฟครับผมเป็นลูกเตะมุมเลยเตียโก้คันทาร่า เปิดขึ้นมาโรนัลโดขึ้นโขกไม่ถึงครับผมแล้วเนย์มาร์ซ้ำ 1-0 ก็เป็นเนย์มาร์จูเนียร์นะครับผมยิงประตูขึ้นนำไป เมมฟิสดีไป เดอะบอย เดอะบอยออกมาลูกนี้เนย์มาร์ เนย์มาร์ เนย์มาร์ตัดสินใจ ยังเป็นบอลของเนย์มาร์ครับผม เลี้ยงไม่ได้เลยครับผม แต่ยังเก็บบอลตามขึ้นมาได้โดย ลีโอเมสซี่ เมสซี่ลากแล้วซัดด้วยซ้ายเองติดบล็อกครับผม เป็นเควินเดอะบอยอีกครั้ง เดอะบอยเปิดขึ้นมาโรนัลโดลูกนี้แล้วเนย์ปายซ้ำ เนย์มาร์ เนย์มาร์เล่นมาลูกนี้ เดอะบอยแทง ให้เมฟิสเดปายแล้วซ้ายลูกนี้ 2-0 ครับผม ก็ ออกขวาไปนะเป็นโรนัลโดนะ ที่ยิงเข้าไปลูกนี้นะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้มาเจอกันคลิปต่อไปครับผมโอเค everybody.